สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎลัคนากรกฎประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน หกสาม เรื่องราวพวกนี้สลับกันได้ หากคุณไม่ต้องการให้สลับคุณสามารถมาดูดวงส่วนตัวได้ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนะคะ เปิดไพ่ของชาวกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันดูในมันดูเหมือนจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์เชิงมีคุณทั้งสองคนแล้วก็มีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง คนนอกตรงนี้มันจะเป็นมือที่สามก็ได้ หรือว่าจะเป็นบุคคลที่สามประเภทเพื่อนพ่อแม่ลูกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้มันยากขึ้นนะนะ มีแววว่ามันจะเป็นในลักษณะพ่อแม่หรือลูกมากกว่าที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันดูไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคน ทีนี้มันมีการรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป เขากำลังจะจากไปหรือว่ามันเป็นความคิดของคุณเองอะค่ะที่รู้สึกว่าเขาดูห่างๆจากคุณนะ ทั้งๆที่ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ว่าคุณคิดไปเองในจุดนั้นนะคะ เปิดไพ่เพิ่มค่ะ หลักๆเนี่ยชาวกรกฎเดือนนี้ดูแล้วเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณ ในความสัมพันธ์บางท่านเนี่ยที่เป็นรักระยะไกลอาจจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กัน หรือมีการติดต่อกันที่บ่อยมากขึ้นกว่าเดิม เวลาที่มันไม่เคยมีให้กันก็จะมีให้กันมากขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่ดูมีความสุขดีถ้าคุณโฟกัสแค่คุณสองคน ไม่ได้โฟกัสบุคคลที่สามเหล่านั้นน่ะนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับว่าคุณใช้ใจในการตัดสินมากขึ้น ซึ่งบางทีการที่เราใช้ใจมันก็ทำให้เราขาดเหตุและผลเหมือนกันนะคะ บางอย่างคุณเข้าข้างเขาทั้งๆที่ มันไม่มีเหตุผลในการเข้าข้างอ่ะ มันก็เลยทำให้บางทีคุณดูเหมือนกับว่าจะหน้ามืดตามัวหลงไหลในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ทีนี้ ขอดูของเขาคนนั้นบ้างค่ะว่าเป็นยังไง โอเค คุณและเขาเนี่ยนะคะได้ไพ่คล้ายๆกันขึ้นมา แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ย ต่อให้มันสลับกันมันก็จะยังอยู่ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกัน คือคุณกับเขาเนี่ยรักกันดี เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงมีความสุขในตอนนี้นะ เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เพื่ออะไร เพื่อให้เราเข้ากันได้มากขึ้น เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ มีฟอร์มค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็เหนื่อยกับการที่จะรับมือกับเขา แต่ช่วงนี้ค่ะ เขาพยายามทำตัวเองให้มันดีขึ้นในสายตาของคุณ และท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาก็จะปลดล็อกกันได้ คือคุณเหมือนกับว่าเป็นแม่กุญแจกับลูกกุญแจอันนี้ค่ะ ที่มันเข้ากัน มันเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน ถ้าไม่มีเขาคุณก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูของอนาคตกันว่าของคุณเป็นยังไง ไพ่ร่วงลงมา โอเค ความสัมพันธ์ในอนาคตจะอยู่ในสภาวะที่นิ่งมากกว่าเดิม มันเป็นความสัมพันธ์แบบนิ่ง คืออดทน อึดอัด ทั้งๆที่มีการคุยกันนะคะ คือมันมีการคุยกัน คุณกับเขาคุยกันเรื่อยๆเลย แต่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบ มันนิ่งอะ มันนิ่งในที่นี้คือคุย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สานต่อ สำหรับคนคุย คำว่านิ่งตรงนี้หมายถึงคุณยังคงคุยกันไปเรื่อยๆนะ แต่ไหนล่ะความชัดเจน มันไม่มีนะคะ มันยังอยู่ในลักษณะคนคุย คนคุย แล้วก็คนคุย คุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ บางทีเขาเนี่ยก็ทำร้ายคุณ แต่คุณก็ยังยอมเขาให้เขาทำร้ายคุณอยู่อย่างนั้น มันเป็นเพราะว่าคุณรักเขามากค่ะ คุณพยายามเข้าหาเขาในลักษณะที่ทำตัวเองให้มีประโยชน์สำหรับเขา ทำตัวเองให้มีประโยชน์หมายถึง คุณอาจจะคอยดูแลเขา คอย take care เขา หรือบางทีคุณก็อาจจะเอาข้อดีของคุณไปเสนอให้เขา เช่น คุณมีเงินนะคุณสามารถทำให้เขาดีขึ้นได้นะ อย่างนู้นอย่างนี้ ก็แล้วแต่ว่าตัวคุณกับเขาอะค่ะ สานต่อกันในรูปแบบไหนมากกว่ากัน ทีนี้เรามาดูของฝั่งเขากันว่าเป็นยังไง ในอนาคตนะคะ ในอนาคตเนี่ยหลักๆมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ เป็นปัญหาอันเนื่องมาจากการใช้อารมณ์ ใจหนึ่งเขาก็อยากจะสานต่อกับคุณนะ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกไม่กล้า เขากลัวว่าเขาจะคิดผิด เขาค่อนข้างเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ มันไม่ได้มีแค่คุณเครียดอย่างเดียว แต่คนนี้เป็นคนที่เครียดแล้วไม่ลงมือทำอะไร เครียดแล้วนิ่ง เครียดแล้วอยู่เฉยๆ แต่คุณอะเป็นประเภทที่เครียดแล้วก็โวยวาย มันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแย่ลงไปเรื่อยๆ เพราะยิ่งคุณโวยวายเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งเก็บมาคิดมากขึ้นเท่านั้นว่า เฮ้ย ฉันจะไปอยู่กับคนอย่างนี้จริงๆหรอ ฉันจะอยู่กับคนโวยวายแบบนี้ได้จริงๆหรอ ทั้งๆที่ตอนก่อนหน้านี้เขาอาจจะตัดสินใจว่าอยากจะไปต่อแล้วก็ได้อะ แต่มันก็ทำให้เขาต้องมาคิดใหม่ ความสัมพันธ์เลยยืดเยื้อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เขาเนี่ยพยายามเก็บข้อมูลของคุณอยู่ว่าคุณเป็นคนอย่างไง เป็นคนดีไหม เป็นคนเข้ากับเขาได้ไหม ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงของการเก็บรวบรวมสิ่งเหล่านั้น เพื่อเอาไปพัฒนาต่อหรือจะจบความสัมพันธ์ในอนาคตนั่นเอง ทีนี้มาเปิดไพ่คำแนะนำให้ชาวกรกฎค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวกรกฎเนี่ยนะ ในช่วงปัจจุบันมันเหมือนกับเป็น one night stand หรือว่าเป็นพวก friend with benefit สำหรับคนที่เป็นแค่คนคุยที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนใดๆนะคะ ทีนี้คำแนะนำคือเราลองร้องขอความชัดเจนดูบ้างก็ได้ ถ้าเกิดคุณต้องการความชัดเจนจริงๆ บางทีมันอาจจะต้องเริ่มมาจากการที่คุณขอมันก่อน ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย มันก็จะอยู่แบบคาราคาซังแบบนั้นนะคะ เนี่ย ถ้าเราร้องขอเขาก็ยินดีที่จะให้ ติดอยู่อย่างเดียวคือคุณไม่กล้าที่จะขอเพราะกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะแย่ลง สมมุติว่าคุณเป็นเพื่อนกันอย่างเนี้ย คุณก็อาจจะกลัวว่าเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ได้ แน่นอนว่ามันเป็นเพื่อนกันไม่ได้อยู่แล้ว จริงๆปัจจุบันเนี้ยค่ะ ที่คุณคุยกับเขาแบบไม่ชัดเจนมันก็ไม่ใช่แค่เพื่อนแล้วนะคะ จุดนี้เราต้องย้อนมาดูตัวเองแล้วก็กล้าขอเขาได้แล้ว จะได้รู้สักทีว่าเราควรไปต่อแบบไหน ความสัมพันธ์ไม่ควรเสียเวลานะคะ มันกินความสุขของเราในอนาคต กินเวลาความสุขเราออกไป เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองดูนะ โอเค ชาวกรกฎลัคนากรกฎคลิปนี้เป็นยังไง คอมเมนต์บอกได้นะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวอยู่ข้างล่าง วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ